สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการใส่ ปุ๋ยสูตรพิเศษของยายกันนะคะ ยายมีสูตรพิเศษที่ยาย ใส่ปุ๋ยพวก บอนสีสวยๆของยายนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีของเขาจะสวยมาก สีสดจ้ะค่ะ ยายไม่ได้ใส่ปุ๋ย อินทรีย์หรือว่าปุ๋ยเคมีนะคะเพื่อนๆ ยายมีปุ๋ยสูตรพิเศษของยายที่ ใช้จากของเหลือใช้ของยายเอง แล้วยายก็คิดว่ามันมีประโยชน์เนาะ ยายก็ <laughs> นำมาใส่เขาเห็นไหมคะเพื่อนๆ สูตรนี้สีเขาก็จะสวยอย่างนี้ละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าสูตร ปุ๋ยที่ลดบอนสีของยายเนี่ยคืออะไร โอเค เรามาชมกันค่ะ
เนี้ยต้นบอนสีของยายฮกหลงเนี่ยค่ะ โซนเนี้ยจะมีอยู่สามกอ สาวน้อยปะแป้ง บัวแดง หน้านี้หน้าฝน อากาศ ความชื้นในอากาศเยอะ แล้วก็ ฝนตกใส่บ่อย เขาก็จะ ใบใหญ่ ขึ้นมากว่าเดิมผิดปกติหน่อยนึงเพื่อนๆ แต่สีสันเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเขาเนี่ยสีเขาก็จะไม่ออกมาแบบนี้หรอกนะคะ อืม นี่เป็นโซนนี้คือโซนที่ยายใส่ปุ๋ยน้ำผักผลไม้ปั่นกับน้ำซาวข้าวของยาย เนี่ยฮกหลงของยายเนี่ยสีสวยมากเลยเห็นไหมคะนั่นน่ะ สาวน้อยป่าแป้งก็จุดเขาก็จะชัดเจนเด่นขึ้นมาค่ะเพื่อนๆเห็นไหม จุดเขาก็จะขึ้นมา เม็ดสีสันสดใสขึ้น ส่วนวัวแดงนี่ปกติสีเขาจะไม่ค่อยจัดจ้านหรอกนะเพื่อนๆสีเขาจะซีดๆ แต่นี่เพื่อนๆก็ดูนะคะเนี่ย สีเขาเนี่ยจะออกแจ่มชัดมากเลยเนี่ยเห็นไหมคะ มากกรอบกับด้วยที่ว่า ตอนบ่ายๆเย็นๆมาแดดก็จะส่อง ทางนี้ ส่วนหนึ่งถ้าเขาโดนแดดดีแต่ไม่ใช่แดดตอนเที่ยงร้อนๆนะคะเพื่อนๆแดดช่วง อาจจะเป็นเช้าๆหรือเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะส่งผลทำให้สีเขา สดใสจัดจ้านขึ้นมามีส่วนอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ ปุ๋ยอีกส่วนหนึ่งค่ะเพื่อนๆอันโซนสามต้นของยายนี่เวลาดวงอาทิตย์ประมาณสักสี่โมงเย็น หรือห้าโมงเย็นเนี่ยค่ะเพื่อนๆแดดเขาจะส่องทางนี้สังเกตจากก้านเขาเอียงออกมาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เขาก็ได้แดดด้วยได้ปุ๋ยด้วยสีเขาก็จัดจ้านสวยงามให้เราได้ชมแบบนี้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะว่ายายใส่ปุ๋ยเขาเนี่ย เมื่อวานนี้ยายเติม ดินให้เขาค่ะเพื่อนๆเนื่องจากว่า ได้มีเวลาก็เลยใส่ให้เขาเพื่อนๆเห็นไหมคะคราบ คราบที่ติดอยู่ก้านต้นบอนนั่นนะคะ เห็นไหมเป็นฝอยๆขาวๆนั่นนะคะ อันนั้นคือ <laughs> คราบของน้ำผักผลไม้ปั่นที่ยายเอามาลดเขาอะค่ะ แล้วเขาก็จะแห้งติดก้าน เมื่อแรกนะ ยายก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าเขาจะเน่าหรือเปล่า ลดลงไปอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าไม่เน่าค่ะเพื่อนๆ ได้ผลค่ะ เมื่อแรกยายก็ไม่คิดหรอก ไม่คาดหวังค่ะ ด้วยความที่แบบเสียดายเหลือก็มันเก็บข้ามวันไม่ได้เนาะ น้ำผักผลไม้ปั่นเนี่ย บางที เยอะก็ยังไม่ทิ้งแต่เอาใส่ แก้วใส่ถุงพลาสติกมัดใส่ตู้ไว้ แต่ลืมค่ะเพื่อนๆลืมกิน <laughs> ก็เลยอืมจะเสียดายเนาะ ยายก็เลยเอามาลดเขานี่แหละค่ะเดี๋ยวยายจะให้ดูนะ วันนี้ยายมีตัวอย่างให้ดูค่ะ พอดียายสะสมใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็วันนี้วันหยุดมีน้ำซาวข้าวทำให้เพื่อนๆดูด้วย เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้น้ำซาวข้าวของยายยายผสม เอ่อน้ำผักผลไม้ปั่นของยายลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยายจะเอารดสามต้นที่อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำ ผักผลไม้ปั่นอีกกระป๋องนึงที่ยังเหลืออยู่เพื่อนๆดูนะคะ เขาก็จะประมาณนี้ มันก็จะประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยน้ำผักผลไม้ปั่นของยาย แล้วเขาก็จะมีรสเปรี้ยว ก็จะมีส่วนผสมของพวกน้ำผึ้ง น้ำหมักอินทรีย์ น้ำหมัก apple cider พวกนี้ค่ะ แล้วก็ผักผลไม้ต่างๆที่ยายใช้ปั่นบำรุงสุขภาพของยายทุกวันนะคะเพื่อนๆ โอเค อันนี้ยายผสมไว้แล้ว อันนี้ผสมกับน้ำซาวข้าว ส่วนอันนี้ผสม กับน้ำเปล่าค่ะ ในกระป๋องนี้ยายจะเอาไปรดหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะรดให้ดูนะ ในกระป๋องในในกระมังนี่จะได้แค่สามต้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ปริมาณเท่านี้ เมื่อวานนี้ยายเติมดินให้เขาค่ะเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำ ก็พอดีได้น้ำผักผลไม้ปั่นนี้มารดให้เขาค่ะเพื่อนๆ ยังมีเม็ดข้าวติดอยู่ <laughs> ยายสาวข้าวแล้วเม็ดข้าวเขาไหลลง โอเค ใน ถังนี้ยายก็จะเอาไปรดหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากปริมาณเขายายเก็บไว้หลายวันสะสมไว้วันอันเนี้ยเนี่ยเนี้ยยายสะสมไว้สองวันนะคะอันเนี้ยเพื่อนๆยายจะกินกระป๋องนี้ แล้วก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยที่บริเวณก้นมันไม่หมดยายก็จะเอาสะสมใส่ถุงอย่างนี้ใส่ตู้เย็นมัดใส่ตู้เย็นไว้ ไม่ได้ลดเข้าทุกวันค่ะเพื่อนๆอันบางวันที่ยายปั่นนี่ก็ กินหมดบ้างไม่หมดบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะหมดเป็นบางครั้งที่มันไม่หมดเพราะฉะนั้น ยายก็จะไม่ลดเขาทุกวันยายก็ไม่กล้าลดเขาทุกวันเหมือนกันเพื่อนๆยายก็จะลดอาทิตย์หนึ่งหนหรือสองหนเท่านั้นก็เหมือนกับเราได้ใส่ปุ๋ยเขานั่นแหละเนาะ ยายดัดแปลงมาอืม โดยที่ยายก็ไม่ได้คาดคิดหรอกเนาะหวังผลบ้างนิดหน่อยจากของใช้ของยายนี่แหละ จะทิ้งไปก็เสียดายเนื่องจากว่าน้ำผักผลไม้ปั่นของยายเนี่ยมีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยที่ยายนำมาปั่นรวมกันเนี่ยยายก็คิดเอาเองนั่นแหละตามที่ว่าคนกินได้อืมพืชผักก็น่าจะกินได้เนาะ <laughs> ก็ผลออกมาใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ยายบ้างนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วยายก็จะมีคลิป มา ให้เพื่อนๆได้ชมในโอกาสต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีค่ะ